สวัสดีค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายน พศ 2567 นะคะ หมอมินจะมาแรนดอมธาตุลม คนที่เงียบนิ่งกันไป เขาคิดถึงเราไหม จะได้กลับมาเคลียร์ใจหรือเปล่านะคะ ธาตุลมมีราศีตุล ราศีกุม แล้วก็ราศีเมถุนนะคะ อันนี้หมอมินอ่านทางโหราศาสตร์ไทย วันที่หมอพิมพ์ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ดวงนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะ ทุกคนทุกท่านอย่ายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นของเราทุกอย่างดูเป็นแนวทาง ดูเป็นแง่คิดไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันค่ะธาตุลม ใบแรกของคุณก่อนนะคะ เด็กถือไม้เท้าไพ่ใบนี้กระโดดออกมานะควีนถือถ้วยนะคะ7เหรียญ9ถ้วย The Judgment 6ดาบ อันนี้คิงถือไม้เท้าขออภัยค่ะคิงถือเหรียญ10ถ้วย10เหรียญ ควีนถือไม้เท้า6ถ้วยไพ่กระโดดออกมาค่ะ Wheel of Fortune Hierophant เนาะมาดูกันคุณคุยและดีลกับใครบ้าง <coughs> 1นะคะ ควีนถือถ้วยธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ Wheel of Fortune คนเกิดวันพฤหัส <coughs> ราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนอายุน้อยด้วยนะคะธาตุดินกันพฤษภมังกร มาดูกันบ้างนะคะ ตรงนี้มองว่าเด็กถือไม้เท้าเนี่ยเขายังส่องคุณอยู่นะ ยังแอบสืบแอบส่องสตอรี่คุณหรือบางคนอาจจะทักคุณมาแล้วด้วยนะคะ ตรงนี้ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างความสัมพันธ์เนาะคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขาอาจจะมีเสน่ห์นะคะ ตรงนี้เป็นที่รู้จักเป็นคนโดดเด่นทำให้เขามีทางเลือกตัวเลือกก็ได้7เหรียญเนี่ยแน่นอนละค่ะ คุณ support ทุกอย่างเลยเนาะไม่ว่าจากการเงินการงานนะคะแล้วก็7เหรียญเห็นไหมคะต้นไม้ที่มันเติบโตแปลว่าความรักคุณต้องฟูมฟักอย่างดีรดน้ำพรวนดินคือดูแลความรักของคุณจนเติบโตและแล้วความสัมพันธ์นี้มันเหมือนว่ามีใครบางคน move ออกจากความสัมพันธ์นี้รู้สึกว่าเราอาจจะเหนื่อยอยู่คนเดียวพยายามอยู่ฝ่ายเดียวก็ได้หมอมินขอดูนิดนึงนะว่าที่ผ่านมาเป็นอย่างไรนะก่อนที่จะนิ่งเงียบกันไปมันต้องดูว่าที่ผ่านมาถ้าบางท่านถามว่าที่ผ่านมามันเหมือนอดีตหมออดีตย้อนได้แค่ไหนคืออย่างนี้ค่ะ อดีตที่ผ่านมา 5 นาทีก็คืออดีต เดือนที่แล้วปีที่แล้ว แต่สิ่งที่แม่หมอจะถามคุณกลับไป คุณนึกถึงอดีตตั้ง 2-3 ปีเลยเหรอ คุณจะไม่มูฟไปข้างหน้าเหรอนะคะ สิ่งที่หมอจะถาม ถ้าคุณรอใครนิ่งไปเป็นปีๆ 2 ปีแล้ว เราควรมีชีวิตของเรานะคะทุกคน Wheel of Fortune ใช่ก็คือใช่ ถ้าไม่ใช่ก็ต้องปล่อยไป มาดูที่ผ่านมากันนิดนึง 3ถ้วย คนคนนี้อาจจะมีเสน่ห์ บางครั้งเขาอาจจะเป็นคนที่ติดเพื่อนติดฝูง ชอบกินชอบเที่ยวชอบดื่ม 3ถ้วยยังบอกอะไรได้บ้าง 3ถ้วยหมายถึงเขาดึงใครเข้ามาเป็นรักสามเศร้า ถ้าดึงใครเข้ามาเป็นคนไหน หนึ่งนะคะ คนที่อยู่ในวงสังคมเขา คนในหน้าที่การงานไกลกัน หรือคนที่เขาไปกินไปเที่ยวไปเล่นดื่มเพื่อนของเพื่อนคนในสายงาน นะคะได้ด้วยนะ คนใกล้ตัวได้ด้วย 5ไม้เท้า ความรักที่ผ่านมาบางคนเป็นเรื่องความไม่เข้าใจ เล็กๆน้อยๆจุกจิกยุ่มยิ้มคุยกันไม่รู้เรื่อง ทัศนคติไม่ตรงกันหรือมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งเช่น คุณพ่อ คุณแม่ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูง ฝั่งใดฝั่งหนึ่งทำให้เราวุ่นวายได้ด้วยมาเสี่ยมนะคะ 7ถ้วยอย่างที่หมอบอกไปแล้วว่าเขาอาจจะเป็นคนที่ หน้าตาดีโปรไฟล์ดีมีคนสังคมให้การจับจ้องอยู่ในกลุ่มนั้นๆทำให้เขาอาจจะหลงตัวเองลุ่มหลงกับบางสิ่งบางอย่างว่าเอ๊ะฉันมีตัวเลือกทางเลือกเยอะ สิ่งที่แม่หมอจะบอกคือ นะคะหลายคนทุกคนอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์มีตัวเลือกทางเลือก แต่คนที่รักเราจริงๆมันหายากนะคะ บางคนความรักที่แตกต่างกันนะ สี่ไม้เท้าคุณเคยคาดหวังที่จะเป็นอนาคต อยู่ด้วยกับเขาสร้างเนื้อสร้างตัว บางคนแต่งงานด้วยกันแล้วก็ได้ หรือบางคน เรามั่นคงกับเขา เจ็ดไม้เท้าเนี่ยมันเหนื่อย มันมีการปิดกั้นกันไปหรือเปล่าความสัมพันธ์ แฮงแมนเนี่ยมันไม่เคลียร์นะคะ ทุกคนนิ่งไปโดยที่เรารู้สึกว่า เอ๊ะมันติดค้างอยู่ในใจ อยากเคลียร์นะ อยากคุยนะ จากกันเรื่องอะไร นะคะ เรื่องอะไร หนึ่งเหรียญ อาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์หรือความรักนี้ มันมีเรื่องวุ่นวาย ความไม่เข้าใจ ในความรักตอนที่เราอยู่เราอาจจะไม่ได้ดูแลกัน ให้มันดีกว่านี้ คำว่าแบบนี้มันหมายถึงว่า คือคนเราเนี่ยคุณดูแลดีแล้วนะบางท่าน แต่บางคนมันไม่เติมเต็มไง นะคะ ไม่ได้แปลว่าเราไม่ดีนะคะ หมายถึงว่าไม่ว่าเราจะทุ่มเทให้แค่ไหนบางคนก็จะรู้สึกว่ามันยังขาดอยู่ก็มี แปลว่าเขานั่นแหละค่ะที่ขาดก็ได้นะ บางทีเราเติมเต็มแล้วก็ได้ เด็กถือดาบนะคะ ความขัดแย้งความไม่เข้าใจ ไม่ว่าเราอายุแค่ไหนก็ตามมันมีความไม่เข้าใจ มีความไม่เป็นภาวะที่คุยกันไม่รู้เรื่องก็มี หรือที่ปิดกั้นแม้ว่าเขาบล็อก มีการบล็อกกันไปเขาส่องคุณด้วยนะ เนี่ยปัญหาความไม่เข้าใจความขัดแย้งคิดไปคนละทางเข้าใจไปคนละอย่าง นะคะ บางคน Queen of Swords นะ ถึงเวลาแล้วฉันเหนื่อย ฉันจะพูดตรงดีกว่า พูดตรงพูดแรง พอละเหนื่อยกับความสัมพันธ์บางอย่างก็ได้ มาส่องชีวิตเขากันบ้างเขาเป็นอย่างไรนะคะทุกคน มาเปิดสดๆกันว่าเขาเป็นอย่างไร ถ้าเขาไปดีกว่าใครไปได้ดีมีสุขไหมที่เงียบกันไปเขาไปทำอะไรนะคะ มีโอกาสได้เคลียร์ใจไหมมาดูกันนะ ใบแรกก่อนค่ะ The Sun คนเกิดวันอาทิตย์เนาะ คนคนนี้ค่อนข้างหนึ่งเขาอาจจะเป็นคนโปรไฟล์ดีทำให้เขารู้สึกว่าเขา มันเหมือนคนที่หลงตัวเองก็ได้นะคะ เช่นหน้าตาดีโปรไฟล์ดี มีความโดดเด่นหรือหน้าที่การงานก็ได้มาดูต่อนะ อันนี้หมายถึงตัวเขา หมอเห็นเขาส่องคุณอยู่นะ เขาอยากรู้เรื่องราวของคุณถามข่าวถามข่าวเรื่องคุณอยู่ นะบางครั้งนะคะนายถือเหรียญบางทีมีรักที่ดีอยู่แล้ว เขาอาจจะมีมารมีศาสตร์มาลองใจ มันเป็นความเชื่อนะคะคำว่ามารปีศาจนี่มันหมายถึงว่า เชื่อไหมบางทีความรักเรามันดีอยู่แล้ว นะคะถ้าจับมือกันให้แน่นมองอนาคตร่วมกันมันก็จะดีอยู่ถ้าคนเราศีลเสมอกันด้วยนะ นะคะเห็นไหมตรงนี้เป็นไพ่พระอันนี้เป็นไพ่มารซาตานไพ่อ่านสลับฝั่งกันได้ด้วยนะมันมารมันมักมาบอกนะว่าเอ้ยไปสิอาจจะข้างนอกมีอะไรที่โดดเด่นข้างนอกมันมีอะไรที่รู้สึกว่ามันมีชีวิตชีวาเห็นไหมมากกว่านี้หรือบางสิ่งบางอย่าง ทำให้เขาลุ่มหลงกับบางอย่างแล้วออกไปจากชีวิตเราก็ได้นะ ศีลไม่เสมอกันก็อยู่กันไม่ได้ Temperance มันมีอะไรที่แตกต่างกันด้วย Temperance อันนี้ธนูนะคะลัคนาธนูเช่น บางครั้งอายุก็ได้หน้าตาทางสังคมความคิดที่แตกต่าง นะหรือมันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เริ่มรู้สึกว่ามันเปลี่ยนไปก็ได้นะคะ The Star เนาะอันนี้ชาวกุมลัคนากุม นะคะ สองเหรียญคนคนนี้อาจจะวนเวียนกับคุณหลายรอบแล้วตอนนี้เขาเหนื่อยแล้วหรือเขามีบางอย่างที่เขาต้องตัดสินใจเลือกมีช้อยก็ได้ หรือบางอย่างเช่นงานเลือกอะไรบางสิ่งคนสิ่งของความรู้สึก นะหนึ่งเหรียญนะคะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องงาน นะคะ The Lover นะคะเขาอาจจะเป็นคนมีเสน่ห์มีคนเข้ามาก็ได้ทำให้เขาต้องเลือกอีกบางอย่าง แต่สิ่งที่เลือกหมอไม่ได้บอกว่ามันดีหรือมันใช่นะ แรกๆอ่ะ บางอย่างมันอาจจะดีก็ได้มันมีมารมาลองใจทำให้หลงไหลเลือกไปแต่แล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่มาคะเดทขึ้นมาแล้วฟังเขา แปลว่าในสิ่งที่เขาเลือกคิดว่ามันใช่ไม่ว่าจะเรื่องงานคนสิ่งของหรือการตัดสินใจ ที่เขาเลือกไปอ่ะมันไม่ใช่สำหรับเขาทีหลังเพราะว่ามันเดทออกมาฝั่งเขาแปลว่ามันไม่ใช่ นะ แต่จะกลับมาทีนี้มันกลับไม่ได้ ตรงนี้มันอาจจะยากนะเพราะว่าบางคนมันมีแผลแล้วนะคะเขาอาจจะคิดว่าเขามีหน้าที่การงานหรือเลือกในสิ่งที่เขาคิดว่า มันเติมเต็มมากกว่าหรือเปล่านะคะตรงนี้ และแล้วมันก็เจ็บปวดฝั่งเขาในสิ่งที่เขาต้องการในสิ่งที่เขาคิดว่ามันใช่ วันหนึ่งเขาจะคิดได้แต่มันจะสายไปนะทุกคนมาอ่านไพ่สดๆนะ เนี่ยฝั่งเขามันไม่ได้ดีแรกๆอะเห็นไหมไปแล้วมันแรกเลย <coughs> ไม่ว่าจะเลือกคนก็ตามที่เขาคิดว่ามันใช่เลือกงานเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งหรือเลือกตามใจเขา แรกๆมันเห็นไหมโอ้เดอะซันเลยโอ้สดใสเลือกพอนานๆไปมันเริ่มไม่ใช่สำหรับเขาแล้วมันเป็นไพ่ทั้งเดทไพ่สิบดาบออกมาในสิ่งที่เขาคิดว่ามันใช่มันเหนื่อยมันไม่ใช่อ่ะ เพราะว่ามันเป็นมารมาลองใจ มารก็คือกิเลสในตัวเราเลยล่ะค่ะมันไม่มีใครหรอก ถ้าเราไม่หนักแน่นพอมันก็จะหลงไหลมันก็จะพาไปในทางที่คิดว่ามันใช่ สิ่งที่เราคิดว่า สิ่งที่คิดว่าเราชอบ บางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้นะคะพอวันเวลาผ่านไป มาดูความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณบ้างทีนี้ ก่อนที่จะดูตรงนี้เขาอยากบอกอะไรคุณเนาะมาดูกันนะคะ เขาอยากบอกว่าเนี่ยเขาอยากให้โชคชะตาหมุนกลับมา อยากจะกลับมาเป็นคู่คุณหรือถ้าเราใช่สำหรับกันและกันแล้วมันก็ต้องหมุนกลับมาแต่สิ่งที่แม่หมอบอกคือถ้าคุณรอฟ้ารอดินอย่างเงี้ย สิ่งที่คุณทำหรือแยกมา วันเวลาผ่านไปใจเราก็หนักแน่นพออยู่ได้คุณมีธรรมะในการข่มจิตใจดูแลตัวเองนะคะ มันเหนื่อยมานานแล้วเราเริ่มอยู่ได้ นะคะ10ไม้เท้านะคะ ตรงนี้ เขาอยากวนกลับมานะคะทุกคน อยากวนกลับมาเพราะคุณเคยให้เขาให้ใจให้ความรู้สึกดีๆช่วยเหลือเกื้อกูล support ดูแลทุกสิ่งทุกอย่างคุณดี หนักเหนื่อยคุณก็ดูแลนะคะเขาบอกเขาเหนื่อยมากตอนนี้ที่ผ่านมาจะมีเขาเป็นคนค่อนข้างมีอีโก้ด้วยนะคนนี้ หมอพูดเลยว่าเขาก็ชีวิตเขาครึ่งๆกลางๆมีปัญหาทั้งการเงินจัดแจงชีวิตตัวเองสิ่งที่เขาเลือกและแล้วมันก็ไม่ใช่สำหรับเขาเขาเฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆรู้สึกเหงารู้สึกน้อยใจรู้สึกโดดเดี่ยว อยากวนกลับมาละตอนนี้ นะที่ผ่านมาอาจจะเป็นเรื่องที่ตัดสินใจผิดพลาดอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ความคิดเขานะเนี่ยอยากบอกคุณว่าคุณคือใช่ที่สุดละเป็นแสงสว่างนำทางให้เขา มาดูบ้างว่าเขาคิดและรู้สึกไงกับคุณนะคะทีนี้ธาตุลม เขาคิดและรู้สึกไงกับคุณบ้างนะ10ไม้เท้านะคะ เห็นไหมไพ่ใต้สำรับก็เป็น10ถ้วยตีโยกมากับ10เหรียญ คุณกับเขาน่าจะเคยอยู่กันเป็นครอบครัวมาก่อน คุณให้ความรักความอบอุ่นความเติมเต็ม มานึกได้มาเสียดายมาเสียใจก็สายไป หรือคิดถึงสิ่งที่คุณเคยดูแลเอาใจใส่เขาเป็นครอบครัวมาก่อนหรืออย่างน้อยคุณก็เคยเติมเต็มและอบอุ่น นะตอนนี้นะไฟมันยังไม่ได้หมดนะคะมันเหมือนเขายังอยากวนกลับมานะอยากวนกลับมา เนี่ยถือดอกไม้อยู่ในมือนะอยากมามอบความรักให้กับคุณ คิดถึงคุณมากเลยอยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ๆนะคะทุกคนหมอมีนานตามไพ่นะ นะคะ เนี่ยอยากกลับมาเคลียร์ใจอยากมาพูดหนึ่งดาบอยากมาคุย นะที่ผ่านมาจะมีเรื่องไม่เข้าใจความขัดแย้ง ที่ผ่านมามี เขาอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้ฟังคุณเพราะเขาคิดว่าเขามีความมั่นใจตัดสินใจถูกต้องหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันมีเรื่องตรงนี้ขึ้นมานะหมอว่าหนึ่งอยากกลับมาดูแลใส่ใจนะที่ผ่านมาเนี่ย คุณคือความรัก10เหรียญความอบอุ่นและเติมเต็มให้กับเขา The Hermit ตื่นรู้และคิดได้ คุณคือแสงสว่างนำทางให้เขาที่ผ่านมาน่าจะเป็นเรื่องไม่เข้าใจความขัดแย้ง นะคะ คนนี้ก็มีลักษณะมีอีโก้นะคะตรงนี้ได้ด้วย Temperance คืออยากกลับมาแล้วเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีกว่าเดิมเหมือนอยากกลับมาแล้วยอมคุณทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะกลับมาเดินหน้ากับคุณให้ความรักความใส่ใจกับคุณ นะคะ ไพ่ตรงนี้แต่ว่าที่ผ่านมามันมีเรื่องเสียใจทำให้คุณเหนื่อยไหมแทงคุณข้างหลังหรือเจ็บปวดอะไรเยอะแยะมากมายแล้วมันจะกลับมาได้ไหมเขาอาจจะคิดอย่างนี้ด้วย มาดู action กันบ้างนะคะความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร ไพ่ใต้ไพ่ตรงพื้นดวงคุณขึ้นมาด้วยนะคะ ตรงนี้นะเหมือนคนที่ตื่นรู้อยากกลับเข้ามาอีกนะเพราะว่าคุณเป็นควีนถือถ้วย นะคะคุณเป็นสิ่งที่ดีๆนะ มาดูกันนะคะ ควีนถือไม้เท้าเนาะ คนที่คุณคบเนี่ยเขาหรือตัวคุณก็ได้จะเป็นคนเก่งมีความสามารถ นะคะเป็นสภาวะผู้นำมีคนส่องคุณนะ ที่จริงเราก็มีความลักษณะมีอีโก้ในตัวคือเราก็ยอมมาตลอดแต่ตอนนี้เราก็คือเหมือนลักษณะสิงโตคือเอ๊ะทำไมเราต้องยอมตลอดเวลาเราก็มีหน้าที่การงานการเงินดูแลตัวเองได้ หนึ่งเหรียญนะคะช่วงนี้เริ่มต้นใหม่กับงานหรือเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหรือมีความคิดความอ่านบางอย่างด้วยนะ ความรักที่ไม่ชัดเจนคุณไม่อยากได้แล้วนะทุกคนความรักที่มันมืดมนมันมองไม่เห็นอนาคตข้างหน้า แฮงแมนอยู่ตรงนี้นะคะ สองดาบที่ผ่านมามีคนลังเลมีคนไม่แน่ใจ นะคะตรงนี้มีคนที่รู้สึกมองคุณอยู่ห่างๆรู้สึกเหงาและโดดเดี่ยวนะคะ ตรงนี้ นะคะหมอมินว่าคุณอยากถ้าคุณอยากไปไหว้พระปฏิบัติธรรมไปปฏิบัติธรรมนะช่วงนี้นะคุณจะมีสติคุณจะคิดอะไรได้หลายๆอย่าง10ถ้วย นะคุณอยู่ได้แล้วนะตอนนี้ นะคุณตัดอะไรบางอย่างออกไป หมอพูดเลยนะว่าคนที่คู่แล้วไม่แคล้วกัน นะคะการวนกลับมาของใครบางคนที่รู้สึกว่ามีความเข้าใจกันมากขึ้นแต่ถ้าไม่ใช่หมอว่าคุณจะมีคนใหม่ๆเข้ามา ในความสัมพันธ์มีคนกลับมาเคลียร์ใจนะคะมีคนที่ถ้าขัดแย้งกันไปมีโอกาสได้ทักทายกลับมาเคลียร์ใจกันสำหรับบางคน แต่มันขึ้นอยู่กับคุณด้วยนะว่าคุณตัดออกไปหรือยัง นะคะแต่ถ้ากลับมาแล้วอีหลอบเดิมคุณไม่เอาคุณอยากได้รับความรักที่เปลี่ยนแปลง ในด้านที่ดีงามนะคะความชัดเจนหมอมินขอไพ่แนะนำสุดท้ายนะ ไพ่จะแนะนำอะไร นะคะ สเตนคิงถ้วย ไพ่พระขึ้นมานะภาพแห่งความหลังเนาะ คุณอยากได้ความรักที่ศีลเสมอคุณอยากได้ความรักที่ดีงาม คุณเป็นคนที่โดดเด่นในวงสังคมนะคะทุกคนไพ่ตรงนี้ หมอมินว่านะคะไพ่ตรงนี้นะ Temperance การปรับ balance บางสิ่งบางอย่างให้กับตัวเอง นะคุณอยู่ได้นะมีความมั่นใจมากขึ้น ตรงนี้แต่สิ่งที่แม่หมอเห็นมีใครบางคนอยากรื้อฟื้นเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆอยากวนกลับมา อยากจะเปลี่ยนแปลงบางอย่างเพื่อคุณแต่มันขึ้นอยู่กับคุณนะว่าคุณจะรับไว้ไหม ไม่ได้ขึ้นอยู่กับหมอมินหมอมินมีแค่หน้าที่อ่านตามไพ่นะคะตรงนี้ ขอบคุณมากมายสำหรับการติดตามและรับชม ดูดวงส่วนตัวกับหมอมิน ID ไลน์ของหมออยู่ใต้คลิปนี้ add ไลน์ทักเข้ามาสอบถาม รายละเอียดเพิ่มเติมก็ได้อ่านรายละเอียดเบื้องต้นก่อนนิดนึงนะคะก่อนที่จะ add ไลน์ทักเข้ามาสวัสดีค่ะ